สวัสดีครับ น้องๆ วัยรุ่นชาว Ma Let English ทุกคน คุณครูขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่เราจะมาไขปริศนาภาษาอังกฤษไปด้วยกัน วันนี้คุณครูมีอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆ มาฝาก เคยไหมที่เวลาเราอยากจะพูดว่าโกหก แล้วเราก็นึกได้แค่คำว่า lie แล้วถ้าเกิดคุณครูบอกว่า มันมีคำอื่นๆ อีกมากมายที่มีความหมายใกล้เคียงกัน แต่ใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันลิบลับละ ไม่ว่าจะเป็น deceive, mislead, fabricate หรือ exaggerate แต่ละคำมันต่างกันยังไง ใช้เมื่อไหร่ แล้วออกเสียงยังไงให้เป๊ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึก 5 คำศัพท์นี้กันแบบละเอียดที่สุด เพื่อให้น้องๆ ทุกคนเข้าใจถึงแก่นแท้ของมัน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ ไม่ต้องกลัวโป๊ะแตกอีกต่อไป นี่คือช่อง Ma Let English ที่จะเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายและสนุก พร้อมแล้วใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เรื่องราวของเราเริ่มต้นจาก น้องปาล์มวัยรุ่นคนหนึ่งที่กำลังคุยแชทกับเพื่อนสนิท น้องพีทอยู่ วันนั้นปาล์มรู้สึกไม่ค่อยสบาย แต่ไม่อยากไปโรงเรียน เลยตัดสินใจจะส่งข้อความไปหาพีทเพื่อบอกว่าป่วย แต่ความจริงแล้วไม่ได้ป่วยขนาดนั้น แค่อยากพักผ่อนเฉยๆ ปาล์มเริ่มพิมพ์ข้อความว่า วันนี้จะ lie to mom ว่าป่วย ทันใดนั้น ข้อความจากคุณครูในกลุ่มไลน์ก็เด้งขึ้นมาพอดี คุณครูส่งข้อความมาเตือนว่า นักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความแตกต่างของคำว่า lie, deceive, mislead, fabricate และ exaggerate กันนะครับ ปาล์มเห็นข้อความก็ถึงกับชะงัก เพราะไม่แน่ใจว่าคำว่า lie ที่กำลังจะใช้เนี่ย มันถูกต้องจริง ๆ หรือเปล่า คุณครู เอาละครับนักเรียนทุกคน เรามาเริ่มกันที่คำแรกที่ง่ายที่สุด และทุกคนน่าจะรู้จักกันดี นั่นก็คือคำว่า lie ครับ คุณครูชี้ไปที่กระดานที่มีคำว่า lie ตัวใหญ่ คำว่า lie ออกเสียงว่า lie หมายถึงการพูดความจริงไม่ตรงกับที่เกิดขึ้น หรือการพูดสิ่งที่ไม่เป็นความจริงออกไปตรงๆ โดยเจตนาที่จะหลอกลวงครับ คุณครูเขียนตัวอย่างประโยคลงบนกระดาน ตัวอย่างประโยคที่ใช้บ่อยๆ เลยก็คือ He told a lie. เขาโกหก หรือ Don't lie to me. อย่าโกหกฉันนะ จำง่ายๆ เลยครับ ถ้าเราพูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง และเรารู้ตัวว่ามันไม่จริง นั่นแหละครับ คือการ lie ปาล์มที่กำลังนั่งฟังอยู่หน้าจอ ก็พยักหน้าหงึกหงัก อ๋อ เข้าใจแล้ว คำว่า lie นี่มันตรงตัวจริงๆ ปาล์มเริ่มรู้สึกเหมือนได้เจอทางสว่าง คุณครู เยี่ยมมากครับน้องปาม คราวนี้เรามาดูคำที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิด นั่นก็คือคำว่า deceive ครับ คุณครูเปลี่ยนสไลด์ไปที่คำว่า deceive คำว่า deceive มีความหมายคล้าย lie แต่จะเน้นไปที่การทำให้คนอื่นเข้าใจผิด หรือเชื่อในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง โดยที่เราอาจจะใช้เล่ห์เหลี่ยม กลอุบาย หรือการซ่อนเร้นความจริงบางอย่าง เพื่อให้เขาหลงเชื่อครับ คุณครูยกตัวอย่าง ลองนึกภาพนักมายากลที่หลอกตาคนดู นั่นแหละครับคือการ deceive เขาไม่ได้พูดโกหกตรงๆ แต่เขาใช้กลลวงให้เราเชื่อในสิ่งที่เขาอยากให้เชื่อ ตัวอย่างประโยคเช่น He tried to deceive me with his charm. เขาพยายามหลอกลวงฉันด้วยเสน่ห์ของเขา หรือ Don't let appearances deceive you. อย่าให้รูปลักษณ์ภายนอกหลอกคุณได้นะ คำนี้จะมีความนัยยะถึงการวางแผน หรือการใช้กลวิธีเพื่อให้เป้าหมายเข้าใจผิดครับ ปาล์มรู้สึกเหมือนเปิดโลก โห คำนี้ลึกซึ้งกว่า lie เยอะเลยนะเนี่ย คุณครู ถูกต้องแล้วครับน้องปาล์ม คราวนี้มาถึงคำว่า mislead กันบ้างครับ คุณครูชี้ไปที่ภาพป้ายบอกทางที่ชี้ไปคนละทิศละทาง คำว่า mislead ออกเสียงว่า mislead จะหมายถึงการนำทางผิด การชี้แนะไปในทางที่ผิด หรือการให้ข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ จนทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดครับ จุดสำคัญคือ ผู้ให้ข้อมูลอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะโกหกโดยตรง แต่อาจจะให้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน หรือบิดเบือนข้อมูลไปบางส่วนทำให้ผู้รับสารเข้าใจผิดไปเองครับ ลองนึกภาพป้ายบอกทางที่ชี้ไปผิดทาง คนที่ตามป้ายไป ก็ต้องหลงทางแน่นอน ทั้งๆที่คนทำป้ายอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะหลอกลวงใครเลยก็ได้ คุณครูให้ตัวอย่างประโยค เช่น The advertisement was designed to mislead customers. โฆษณานั้นถูกออกแบบมาเพื่อทำให้ลูกค้าเข้าใจผิด หรือ Don't let statistics mislead you. อย่าให้สถิติทำให้คุณเข้าใจผิดไปเองนะ คำนี้จะเน้นไปที่ผลลัพธ์ของการทำให้เข้าใจผิด ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ปาล์มเริ่มเห็นความแตกต่างของแต่ละคำชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คุณครู ยอดเยี่ยมมากครับ เรามาต่อกันที่คำว่า fabricate ครับ คุณครูเปลี่ยนสไลด์ไปที่ภาพช่างฝีมือที่กำลังประดิษฐ์ของ คำว่า fabricate ออกเสียงว่า fabricate มีความหมายว่าการสร้างเรื่องราวขึ้นมาทั้งหมด หรือการแต่งเรื่องขึ้นมาเอง โดยที่เรื่องราวนั้นไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อยครับ จะเน้นไปที่การประดิษฐ์ประดอยข้อมูล หลักฐาน หรือข้อแก้ตัวต่างๆ ให้ดูน่าเชื่อถือ เหมือนกับการที่เราประดิษฐ์สิ่งของขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนั่นแหละครับ คุณครูให้ตัวอย่างประโยคเช่น He fabricated an alibi to avoid punishment. เขาสร้างข้อแก้ตัวขึ้นมาเพื่อหลีกเลี่ยงการลงโทษ หรือ The company fabricated sales figures to impress investors. บริษัทสร้างตัวเลขยอดขายปลอมขึ้นมาเพื่อสร้างความประทับใจให้นักลงทุน คำนี้จะมีความหมายเชิงลบ และมักจะเกี่ยวข้องกับการสร้างเรื่องเท็จเพื่อผลประโยชน์บางอย่างครับ ปาล์มรู้สึกตื่นเต้นกับความหมายที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่โกหกธรรมดาแล้วนะเนี่ย คุณครู ถูกต้องแล้วครับน้องปาล์ม มาถึงคำสุดท้ายของเราในวันนี้ นั่นก็คือคำว่า exaggerate ครับ คุณครูชี้ไปที่ภาพคนที่กำลังพูดท่าทางออกรสออกชาติ คำว่า exaggerate ออกเสียงว่า exaggerate หมายถึงการพูดเกินจริง การกล่าวเกินเลย หรือการขยายความให้เรื่องราวดูใหญ่โตเกินกว่าความเป็นจริงครับ จุดประสงค์อาจจะไม่ใช่เพื่อหลอกลวงโดยตรง แต่อาจจะเพื่อสร้างความน่าสนใจ เพิ่มอรรถรส หรือทำให้เรื่องดูดราม่าขึ้นมาครับ ลองนึกภาพเวลาเราเล่าเรื่องตลกให้เพื่อนฟัง แล้วเราก็ใส่สีตีไข่เข้าไปให้มันดูตลกมากขึ้น นั่นแหละครับ คุณครูให้ตัวอย่างประโยค เช่น He tends to exaggerate his achievements. เขามักจะพูดโอ้อวดความสำเร็จของตัวเองเกินจริง หรือ Don't exaggerate. It wasn't that bad. อย่าพูดเกินจริงไปหน่อยเลย มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น คำนี้จะต่างจากคำอื่น ๆ ตรงที่อาจจะไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงที่รุนแรงเท่า แต่ก็ยังเป็นการพูดที่ไม่ตรงกับความจริงทั้งหมดครับ ปาล์มเริ่มยิ้มได้ อ๋อ อันนี้เข้าใจง่ายเลยค่ะคุณครู หลังจากที่คุณครูอธิบายจบ ปาล์มก็กลับมาที่หน้าจอแชทของตัวเองอีกครั้ง คราวนี้ ปาล์มยิ้มกว้าง และเริ่มพิมพ์ข้อความใหม่ ปาล์มคิดทบทวนสิ่งที่เรียนไปทั้งหมด ถ้าไรจะบอกแม่ว่าป่วย ทั้งๆที่ไม่ได้ป่วยจริงจัง อันนี้มันคือการพูดไม่ตรงความจริงตรงๆเลยนี่นา ใช่แล้ว ต้องเป็น lie ปาล์มพิมพ์ข้อความส่งไปหาพีทว่า วันนี้จะ lie to mom ว่าป่วยนิดหน่อยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าปาล์มรู้สึกมั่นใจขึ้นมาทันที และพิมพ์ต่อไปว่า เพิ่งเรียนกับคุณครูมาเลยนะเนี่ย เมื่อก่อนใช้คำว่า lie อย่างเดียวเลย แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่า แต่ละคำมันต่างกันยังไง มีทั้ง deceive mislead fabricate แล้วก็ exaggerate ด้วยนะ พี่ตอบกลับมาว่า จริงดิ โห อยากรู้บ้างอะ คุณครู ใช่เลยครับน้องปาล์ม การเข้าใจความแตกต่างของคำเหล่านี้ จะช่วยให้เราสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างแม่นยำ และเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่การรู้ความหมาย แต่คือการเข้าใจบริบท และเจตนาที่แท้จริงของคำนั้นๆ ด้วย นี่แหละครับ คือเสน่ห์ของการเรียนภาษาอังกฤษกับ MaLetEnglish เราไม่ได้แค่สอนคำศัพท์ แต่เราจะพาคุณไปผจญภัยในโลกของภาษา ทำความเข้าใจถึงความลึกซึ้งของมัน เพื่อให้ทุกคนไม่ติดอยู่ในเขาวงกตของคำศัพท์อีกต่อไป วันนี้เราได้ก้าวข้ามอุปสรรคของการใช้คำศัพท์ที่คล้ายกันไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ คุณครูหวังว่าสิ่งที่สอนไปวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้น้องๆ มั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น เสียงของคุณครูเต็มไปด้วยความภูมิใจ น้องๆ หลายคนในกลุ่มไลน์เริ่มส่งสติกเกอร์รูปหัวใจ และกดไลค์รัวๆ แสดงว่าเข้าใจและชอบเนื้อหาในวันนี้มากๆ คุณครู และนี่ก็คือเรื่องราวการผจญภัยของน้องปาล์มกับการเรียนรู้ความแตกต่างของ 5 คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการโกหกนะครับ หวังว่าน้องๆ ทุกคนจะได้ประโยชน์และเข้าใจคำเหล่านี้อย่างถ่องแท้แล้วนะ คุณครูยิ้มอย่างอบอุ่น จำไว้นะครับว่า ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเราเข้าใจแก่นแท้ของมัน และพร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆ กัน ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้ อยากให้คุณครูพาไปผจญภัยกับคำศัพท์อื่นๆ อีก อย่าลืมกด subscribe ช่อง Ma Let English ของเราไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆ ด้วยล่ะ สำหรับใครที่มีคำถาม หรืออยากให้คุณครูสอนคำศัพท์กลุ่มไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ คุณครูอ่านทุกคอมเมนต์ และจะนำมาปรับปรุงเนื้อหาให้ตรงใจน้องๆ มากที่สุด สุดท้ายนี้ ขอให้น้องๆ ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษ และมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษในทุกๆ วันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เพลงจบคลิปขึ้น พร้อมขึ้นกราฟิกช่องและปุ่ม subscribe